สวัสดีค่ะ
<laughs> ให้ทำหน้าที่ตอนเข้ารายการดิ
วันนี้เราจะมา
ขอท่าหน่อย เอาเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา
ในขอท่าก่อนเข้ารายการหน่อยตะกี้อ้าว
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวไม่ใช่มารีวิวดิมาสอนการทำรูบิกนะครับที่
หน้าแดงเลย
30ไลค์นะครับ
ตามสัญญา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้กี่ไลค์ละทำไว้ก่อน
โอเค
ถึงไลค์ไม่ถึงก็ทำ
โอเค
ใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้จะมาสอนการบิดรูบิคอย่างง่ายถึงง่ายที่สุด
โอ้เย่
เพื่อจะให้บรรลุผลก็คือการทำ
บรรลุธรรม
สีให้มันตรงทุกด้านทุกแนว
การทำรูบิคอย่างง่าย
นะครับ จากประสบการณ์ที่มีนะครับ ก็คือจากเล่นไม่เป็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้เก่งอะไรมาก ต้องบอกงี้ก่อน
ใช่
จะเริ่มไงครับ อันนี้ต้องทำให้มันพังให้มันเสียก่อน
แล้วเราจะมาทำไปพร้อมกับ guideline ของเรา
ทำพัง เดี๋ยวให้แผนกทำพังไหม
แผนกทำพัง
แผนกทำพังมาหน่อยจ้า
แผนกทำพัง
เพราะว่าคนนี้ทำพังไม่ถูกต้อง ต้องให้อีกคนหนึ่งเป็นคนกลางทำพัง สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
แผนกทำพังจะไม่รู้เรื่องกับแผนกทำดีนะครับ แผนกทำพังมีหน้าที่ทำพังอย่างเดียว ใช่ไหมคะ เว้ย ไม่ใช่พังอย่างนั้น พังก็คือทำให้มันเละ สีเละ
รา
เดี๋ยวทำสีดีให้
น้ำดีกับน้ำเน่า
นี่ไม่รู้จะบิดไปเรียนการฝึกรูบิกที่ไหนมาครับเนี่ย
บิดอย่างเร็ว
เร็วไม่ว่ามันจะพังอะดิ เสร็จแล้ววางเลยจ้ะ นะครับ เอาของง่ายๆ ช้าๆ ชัดๆ นะครับ
พร้อมกับ guideline
นั่งเลยครับ
โอเคนี่คือที่เรา
สมมุติเราได้รับรูบิกมามั่วๆ พังๆ แบบนี้
โอ้ my god
อันนี้คือการมั่วๆ พังๆ หลักการคืออะไรครับ อธิบายตามแผนภาพเลยครับ
ประการแรกนะครับทำขาวล้อมเหลือง เราก็หาเหลืองตรงกลางก่อนอยู่ในนอกอยู่นี่เราก็หาเหลืองตรงกลาง แล้วเราก็หาเหลืองตรงกลาง
เหลืองตรงกลางต้องมีสักที่หนึ่งใช่ไหม
แล้วก็ทำให้มันเป็นบวกหรือว่าล้อม
ใน เหลืองตรงกลางมีกี่ที่
มีที่เดียว
ที่เดียวบนโลกที่เดียวบนโลก
ในโลก
เจอเหลืองตรงกลางแล้วต่อไปทำ
แล้วก็ทำให้ขาวล้อมยังไงก็ได้ ขาวล้อม
ขาวล้อมในลักษณะเป็นบวกอย่างน้อยต้องได้เป็นบวกล้อมแบบนี้
อย่างน้อยต้องได้แบบนี้อย่างน้อยต้องได้แบบนี้ แต่มีเกินไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องได้แบบนี้
โอเค แล้วถ้ามันล้อมแบบ เป็นมุมได้ไหม
แล้วแมงมุมไม่ได้
ล้อมเป็นมุมไม่ได้ต้องล้อมที่ด้าน
ไม่เคยลองไม่เคยลองไม่เคยลอง
โอเค ต้องล้อมที่ด้านโอเค
ล้อแบ
ทำยังไง
บเกินนี่นะครับแล้วก็ทำนี้ปิ้ง
โอเค อันนี้เหมือนรูปไหมครับ เหมือนรูปไหม ก็คือขาว
ล้อมเหลือง
ล้อมเหลืองนะครับถูกต้องนะครับหรือจะเกินกว่านี้ก็ได้โอเคขั้นตอนที่ 2
หรือจะเกินก็ได้ ต่อมา หาแกนและบิดลง
หาแกนอะไรครับ
ตรงนี้นะครับเราก็ดูอันนี้เราทำข้างบนไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มาทำข้างบนไปแล้วเราก็ดูข้างๆอันนี้หาตรงกลางครับอันนี้สีเขียว
เฮ้ยไหนอะเขียวนี่
หาสีขาวหาสีเขียวนี่ไงเขียว
เดี๋ยว อ่าฮะ
แล้วก็หา อันนี้สีเขียวตรงกันก็บิดลงสอง
อ๋อ โอเค
หน้าลงสองครั้ง
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งสีส้มตรงอยู่แล้ว ก็หน้าลงสองครั้งให้เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ
อืม
น้ำเงิน ลงสองครั้งพอตรงกันอยู่แล้ว
อ๋อ
แดงตรงกันอยู่แล้ว ลงสองครั้ง
เออง่าย
ก็มาอยู่ข้างล่างเย่กลายเป็นบวก
เดี๋ยวกันนะแล้วตรงนี้ จากเดิมเราอยู่ข้างบนตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเราพลิกกลับมาพลิกเป็นอะไรนะ
ใช่ เป็นบวก
จะต้องเป็นบวกเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่งั้นผิด
ถูกอันนี้เข้ามา step ที่3ยัง พอมันมาเป็นบวกหน่อยขอโชว์บวกหน่อย
ใช่
ไปไหนแล้ววะ บวกงี้ บวกงี้ แล้วไงนะใส่มุมให้ด้านข้างสีเดียวกันคืออะไรครับ
อย่างนี้นะครับเราอันนี้ความหน้าให้อยู่ข้างล่าง
อืม
บวกของเราให้อยู่ข้างล่าง
อืม
หาตรงนี้ข้างบน บนมีดูตรงนี้นะครับแถวบนสุด
อืม
มีสีขาวหนึ่งอันแล้วก็หาเลยอันนี้อะไร
อืม
เขียวกับส้มที่ติดกับขาวเขียวกับส้มแล้วก็บิดหา เขียวกับส้ม
อืม
ตรงนั้นพอดีเป๊ะ
อืม
จากนั้นเราก็
อืม
เนี่ยตรงกันแล้วเราก็หนีหลบให้มันให้เรามันหลบไปก่อน
อืม อืม
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็บิด อย่างนี้
อืม
ส่วนต่อมาเราก็หา นี่ แดงกับน้ำเงินอันนี้ขาวมีขาวใช่ไหมแดงกับน้ำเงิน
อืม
น้ำเงินแดงอันนี้ก็น้ำเงินแดง
อืม อืม
ก็ไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้แล้วก็บิดหนีแล้วก็เอาขึ้นแล้วก็บิด
อืม
ให้มันมาให้มันอย่างเงี้ย
อืม
บิดอันนี้แบบขวาขึ้น บนทวนแล้วก็ขวาลง
อืม
แล้วก็อันนี้อะไรเราก็ดูทำเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบอันนี้อะไรเขียวกับขาวเขียวแดงเขียวแดงอยู่ไหนนี่
ครับ อืม
แดงกับเขียวไว้ตรงกลางบิดหนี
อืม อืม
เอาขึ้น แล้วทำนี้แล้วก็เอาลง
อืมมีสูตรท่องสูตรมาเลย
แล้วก็อันนี้สมมุติอ้าวเฮ้ยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีสีขาวแล้วนะครับ
อืมอืม อืม
แต่สีขาวมันอยู่ตรงนี้แทน
อืม
เราก็บิดอันนี้ขึ้นมา ก็บิดอันนี้ตามสูตรนะครับถ้าอยู่ตรงนี้ต้องแบบให้มันอยู่บนหัวเราอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้มันจะอยู่ข้างๆเรา
อืม อืม
ต้องให้มันอยู่บนหัว
อืม
แล้วก็เอาขึ้น
สูตรอะไรมีชื่อสูตรไหม
แล้วก็ บิดลง ก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ทำเหมือนเดิมบิดนี้บิดขึ้นแล้วก็บิดลง
อืม อ๋อ โอเค
ก็เสร็จแล้วอันแรกก็จะเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเต็ม
อันนี้ได้หน้าขาวมาหนึ่งหน้าแล้วจากทั้งหมดกี่หน้าครับ6หน้าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
โอเคได้หน้าขาว
ได้หน้าขาวพร้อมกับข้างๆอย่างละหนึ่ง
ใส่มุมให้ด้านข้างสีเดียวกัน
แล้วก็หาแกนอย่างนี้ครับ
อืม
สมมตินี่มันเป็นอย่างนี้อ้าวหาแกนแล้วก็นี่อะไรเขียวกับแดงไม่ตรงกันแล้วก็ตึ๊กให้มันตรงกัน
อืม
โอเค ต่อมา
เอาหาแกนของข้อสี่เอาลืมอ่านในนี้
หาแกน
หาแกนตรงนี้โอเคผ่าน
มันก็จะได้แบบนี้เห็นไหมตรงกับข้อ
อ่าโอเค
เหมือนกันโอเค ต่อมาทำแถวสอง เป้าหมายของเราจะอยู่ตรงนี้
อืมเป้าหมาย
ให้เรามาใส่ตรงนี้
อ๋อ
โอเค วิธีนะครับ ก็คือเราจะมีสูตรให้อยู่แล้ว
อืม อืม
ดูสูตรนะครับ
บิดไปเลย
สมมุติอันนี้ก็หาก่อนอันนี้อะไรแดงกับน้ำเงิน
อืม
สูตรนี้มีข้อจำกัดอยู่ว่าถ้าไหนติดสีเหลืองเล่นไม่ได้
อืม
อย่างเช่นอันนี้เล่นไม่ได้ติดสีเหลือง
โอ้
ต้องอันนี้
โห
น้ำเงินแดงน้ำเงินแดงอ่ะเป้าหมายตรงกับรูปไหม เป้าหมายอยู่ตรงนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้
เป้าหมายตรงไหนเพราะช้าๆ
เป้าหมายตรงนี้
อ่าเอามาใส่ตรงไหน
เอามาใส่ตรงนี้
อ๋ออ่าฮะ
โอเคแล้วก็บิดให้มันอยู่ตรงเป้าหมายนี้แล้วก็บิด
ทำไปด้วยท่องสูตรไปด้วย
ขวาขึ้น บน ตามขวาลงบนทวน หน้าทวนหน้าทวนแล้วก็บนตาบนทวน
เอา
ก็จะ ตรงนี้อ่ะสมมุติมันเป็นอย่างนี้
เออ
ไม่ตรงกันทำไงครับ
เออเอาสูตรชัวร์ๆหน่อย
ก็สูตรเหมือนเดิม
เออ
ขวาขึ้น บนตามขวาลง บนทวน หน้าทวนบนทวน อ่ะมันก็จะหายไปแล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วก็บิด
อืมอืม อืม
บนทวนหนึ่งรอบ
อืม
ก็จะมาเข้าเป้าหมายเหมือนเดิม
อืม
เข้าเป้าหมายอันพิกัดเดิมแล้วก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
ครับ
นี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้ก็จะใส่แถวสองได้แล้ว
อืมตอนนี้กำลังทำแถวสองใช่ไหมจุดมุ่งหมาย
ใช่
เพราะว่าแถวแรกเราได้หมดแล้วใช่ไหมครับแถวแรกได้หมดแล้วตอนนี้แถวสองก็เหลืออีกหนึ่งช่องเท่านั้นใช่ไหม
ได้หมดแล้ว 2
ของแต่ละสี
2 3
ใช่ไหม หนึ่งช่องแต่ละสีไง
โอเค อ่ะสีแดงกับสีเขียวไม่ติดสีเหลืองก็เล่นได้
อืม
แดงกับเขียวอยู่นี่
อ่า
พิกัดอยู่ตรงนี้ เอามาใส่ตรงนี้
อืม
ทำสูตรเดิมขวาขึ้นบนตามขวาลงบนทวนหน้าทวนแล้วก็บนทวน อ่ะเหมือนเดิม แล้วก็อย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ไม่ตรงกันอย่างนี้
อืมอะไรยังไม่เต็มอืม
เหมือนสูตรเดิมแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง
ได้ยังก็ยังไม่ได้
แล้วเราก็บิดอย่างนี้หนึ่งรอบ ให้มันอยู่มาตรงพิกัด
อืม
ที่ถูกต้องจากนั้นเราก็ยิงมิสไซล์เข้าไป
อืม
แล้วก็บูม ตรงเป๊ะ
อืมเอ้ยตอนนี้แถวสองได้หมดแล้วเหรอ เอายังนี่ยังมียังมี
ยัง แล้วก็เหมือนเดิมเขียวกับส้มให้เลื่อนมาอยู่ตรงพิกัด แล้วก็ทำเหมือนเดิม ตรง
อืม
อะไรน้ำเงินกับส้มตรงพิกัด
อืม
ทำสูตรเดิม
อืม
เสร็จ ลำดับต่อมานะครับทุกคน
ไหนนี่แถวสองเสร็จหมดแล้วเหรอลูก
เสร็จหมดแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวขอโชว์ก่อนจากตอนแรกสุดนะครับหน้าขาวได้ แถวหนึ่งได้ตอนนี้แถวสองขึ้นมาได้แล้วนะครับ แถวสองได้หมดเลยทุกหน้าโอเคเยี่ยมต่อไป step ที่6ก็คือการกลับด้าน แล้วก็จัดอะไรนะทำให้สีเหลืองเป็นบวก ใช่ไหมครับทำไงกลับด้านยังไง
นี่สีเหลืองเป็นบวกนะครับอันนี้มันไม่เป็นบวกใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ใช้สูตรเลยขวาลง ดูสูตรอันนี้จะได้
อืมอืม
อันนี้มีจุดสูตรเอาไว้ อันนี้เล่นอันไหนก็ได้นะครับ ขวาลง หน้าทวน บนทวน หน้าตาม บนตามขวาขึ้นถ้าเราได้อย่างนี้แปลว่าเราใกล้จะสำเร็จความเป็นจริงแล้วเพราะเราได้หนึ่งแถวตรงกลาง
<laughs> อือฮึ
สมมุติเราทำอย่างนี้อยู่ได้หนึ่งแถวตรงกลางเราก็เลื่อนมาอย่างนี้มันจะได้เพื่อความเสร็จอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
ทำสูตรเดิม ขวาลงหน้าทวน บนทวนหน้าตามบนตามขึ้น ก็จะได้เป็นบวกแต่อันนี้แต่
เออได้บวกแล้วเนี่ยเกินบวกด้วย
เกินบวกไม่เป็นไร
โอเคเกินบวก
แต่ถ้าได้บวกดี
เกินบวกไม่เป็นไรนะครับทวนอ่านสูตรอีกครั้งหนึงครับขวาเลยครับ
ขวาลงหน้าทวนบนทวนหน้าตามบนตามขวาขึ้น
อืมโอเคถ้ายังไม่ได้ให้ทำอีกรอบจนกว่าจะได้เป็น บวกอันนี้ถ้าบวกเกินแล้วโอเคผ่านต่อไปหน้าต่อไป
ทำปลา
step ที่8นะครับคือการทำปลาตะเพียนนะครับ
ขวาสูตรคือ
ทำไงครับ
ขวาขึ้น ขวาขึ้น บนตามขวาลงบนตามขวาขึ้นและบนสองครั้งครับ ก็จะได้
<laughs> ได้ไหม
ปลา
เออนี่ปลาตะเพียนนี่ นี่หัวอยู่นี่อันนี้หางสองแฉก
นี่ทำได้แล้วให้หน้าปลาชี้ลงด้านซ้ายล่างเหมือนในรูปครับ
อืมเดะเลย
อย่างนี้
เดะไหมเออเดะเดะไงต่อ
แล้วก็ทำสูตรนี้อีกรอบหนึ่ง ทำสูตรบนนี้ขวาขึ้นบนตามขวาลงบนตามขวาขึ้นบนตามขวาสองแล้วก็ลง
เหรอ อืม อืมอืมอ่ะต่อครับ
นี่ครับก็จะได้เป็นปลาแต่ถ้าเราได้ปลาแบบนี้เฮ้ยได้ปลาเหมือนเดิมทำไงก็ทำอีกรอบหนึ่งให้ปลาชี้ลงซ้ายล่าง
อืม อ๋อ
แล้วก็ใช้สูตรเดิม
โอ้นี่ทำรอบสามแล้วนะเนี่ย
finish
แล้วได้ยังแล้วอ๋อมันคือถ้าหมดจากปลาจะต้องขาเหลืองเต็มใช่ไหม
ได้แล้ว ก็จะได้สีเหลือง ใช่
โอเค
อันนี้
ต่อไปนี้ข้ออะไรแล้วครับเนี่ยสิบสิบ
ต่อไป ข้อ11
11
ข้อ10
แสดงว่าข้อ10อ่ะหนูต้องเขียนถ้าได้เหลืองเต็มแล้วให้ทำข้อ11ถูกปะ เนี่ยคนจะไม่เข้าใจตรงนี้อันนี้ได้เหลืองหน้าเต็มแล้วข้อ 11
แล้วก็ อันนี้ เราก็หานะครับไอ้ที่มันเป็นคู่
อืม
อันนี้คู่ เป็นคู่กัน
อืม
เลื่อนให้ตรงคู่กันเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำสูตร
อืม
ขวา2ขวาขึ้น2
อืม
ขวาขึ้น2ล่าง2 ขวาขึ้นบนตามขวาลง
อืม
ล่าง2ขวาขึ้น บนตามขวาขึ้น
อืมอืม ใกล้แล้ว
ถ้ายังไม่ได้ให้ทำอีกรอบหาแกน
อืม
ไม่ใช่หาแกน
หาสี
หาคู่ที่มันเป็นตรงกันเนี้ย
หาคู่
ที่มันสีกับสีแล้วก็
อืม
สูตรเดิม
ครับ
ขวา2ล่าง2ขวาขึ้นบนตามขวาลงล่าง2ขวาขึ้นบนตามขวาขึ้น พอเราได้อย่างนี้ ก็จะเสร็จก็จะได้หน้าเต็มหนึ่งหน้าได้หน้าเต็มมาหนึ่งหน้า นี่
ได้หน้าเต็มหนึ่งหน้าหันหน้าเต็ม
เข้าหาเรามาฝั่งเรา
มาฝั่งเราจากนั้นทำสูตร
จากนั้นทำสูตร นะดูสูตรนะครับ
ขอเขาวางให้มันเหมือนเดะหน่อยอ๋อ
อันนี้มันเสร็จแล้ว
เอออ่ะต่อไปทำ
ทำสูตรนะครับหน้าเต็มมาฝั่งเราแล้วนะครับแต่ฝั่งอันอื่นก็จะไม่เต็ม
อืม
ฝั่งเราหลัง2บน2หลังบนบนบน1กลางลง บน2กลางขึ้น บนบนตามแล้วก็หลังอีก2ครั้ง ได้แล้ว
เอ้ยได้แล้วอ่ะสุดยอด ทุกหน้านะครับมาครับ เป็นไงบ้างมีถามเพื่อนๆไหมตามทันไหม
ตาม
<laughs> ตามทันไหมครับ ถ้าเกิดตามไม่ทันนะครับ ใครอยากได้สูตรที่อยู่บนโน้ต8อันนี้นะครับเราจะแจกให้ฟรีใช่ไหมครับ
ฉาย
กติกามีอยู่ว่า ขอให้กดไลค์ และคอมเมนต์ ใส่เป็นอีเมล address ที่ต้องการให้เราจะส่งสูตรนี้ไปให้ดีไหม
น่าสนใจ
แต่ต้องกดไลค์ด้วยนะไลค์ก่อนแล้วก็มา คอมเมนต์อีเมลใส่อีเมล address เราจะส่งสูตรนี้ไปให้นะครับสูตรที่เขียนโดยใครครับ ใครครับ
เว็บเอง
เว็บเองนะครับจะส่งให้ฟรีๆเลยดีไหม ถือไว้ครับ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย
เพื่อนจะตามกันทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่อไปก็จะโชว์การ ปิดตาบิดรูบิก
ยังไม่ทันเตรียมกันเลย
<laughs> โอเคครั้งนี้บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
<laughs>